เห็นเสาไม่ได้เลยอ่ะเสาบูนก็ย่ออ่ะ
ดี
โคตรเกี๊ยวหมูเด้งทอดค่ะ
เด้งยังไงนะคะ
เด้ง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 อย่างนี้เลยจ้า อยากทานก็ต้องมาที่ Terminal 21 นะจ๊ะ วันที่ 24 ถึง 3 กันยายนค่ะ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะทำเมนูโคตรเกี๊ยวหมูเด้งทอดที่ให้หมูเด้งจุกๆแบบนี้เลย แล้วเราก็ลงไปทอด ให้หมูเด้งแบบจุกๆแบบนี้เลยจ้า แบบนี้ 89 บาท 89 เท่านั้น นี่ แล้วเราก็ทอดสดใหม่ทุกชามเราทำน้ำต้มยำราดนะคะทำน้ำต้มยำราด ระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปทำน้ำยำกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ น้ำยำให้ ถั่วพริก นี่ถั่วพริกกระเทียมแบบเห็นๆเลย เดี๋ยวรอเกี๊ยวสุกก็เดี๋ยวเราจะราดลงไปบนเกี๊ยว ทอดให้ใหม่ทอดให้สดทุกจานเลยได้กินของใหม่สดทุกจานแล้วก็หมูเด้งจุกๆเลย ใครที่ชอบหมูเด้งนะเกี๊ยวหมูหมูเด้งทอดต้องมาโคตรเกี๊ยวดูดีเจอูเลย เราจะมีน้ำต้มยำหมูสับราดลงไปให้อีก รับรองว่ากินแล้วต้องติดใจฟินแน่ๆเลยค่ะ นี่เด้งแบบจุกแบบนี้เลย เด้งยังไงนะคะ เด้งหนึ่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 งอ่ะมาแล้วโคตรเกี๊ยวหมูเด้งมาแล้วจ้า นี่จ้า เด้งมาก ถ้าเด้งไม่มากเดี๋ยวแม่ค้าเด้งให้ดู เด้ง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 อย่างนี้ได้เลยจ้า เพราะว่าเราชอบเด้งเราเลยต้องขายโคตรเกี๊ยวหมูเด้ง ถ้าเป็นที่ร้านก็จะเป็นโคตรเด้ง เพราะเราชอบเด้ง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 อย่างเงี้ย นี่ค่ะทุกคนหมูเด้งแบบ ให้แบบฉ่ำๆ
นี่เดี๋ยวเขาราด ซูมให้
ราดน้ำยำลงไปเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะโคตรเกี๊ยวต้มยำหมูเด้งทอดนะคะ กับหมูเด้ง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 จ้า
อืม อืม เกี๊ยวยังกรอบอ่ะแล้วหมูอ่ะเขาโคตรแบบเด้งนุ่มมากเลย น้ำยำก็โคตรอร่อย
ไม่ไหว
แซ่บเหมือนแม่ค้าเลยแซ่บเหมือนคนกินด้วย อืม